วันนี้เดี๋ยวผมจะพามา Set View Color ใน Microsoft List นะครับผม เงื่อนไขจะเป็นประมาณนี้ครับผม เนี่ยเราจะมีวันที่เริ่มสัญญาแล้วก็วันที่ครบสัญญาอยู่ แล้วก็จะมีเวลาระยะเวลาคงเหลือก่อนวันที่จะหมดสัญญานะผม ก็คือผมจะเซตไว้ประมาณนี้ ในช่วงก่อนที่มันจะหมดสัญญาเนี่ยประมาณ สามสิบ วัน หนึ่งถึงสามสิบ วันเนี่ยก็จะเซตให้มันเป็นสีแดง ในช่วงระยะเวลาก่อนที่จะหมดสัญญาเนี่ยในช่วงประมาณ สามสิบถึงหกสิบ วันเนี่ยถ้าเลขตรงนี้เปลี่ยนเนี่ยก็มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะผมหรือว่าถ้ามันมีมากกว่านั้นเนี่ยเราอาจจะไม่เซตอะไรเลยก็ได้นะผมอันนี้มันก็ช่วยในด้านทำให้เรามองอ่า list เนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นนะผมโอเคครับเดี๋ยวไปชมในคลิปนะครับว่าวิธีการเซต view color เนี่ยใน Microsoft List เนี่ยทำยังไง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Team Life Channel อีกเช่นเคยนะครับ ผมช่องนี้นำ trick การใช้งานคอมพิวเตอร์ ข่าวสารทางด้าน IT ต่างๆ หรือว่าการใช้งานโปรแกรมพื้นฐานต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผม เพื่อนๆ คนไหนสนใจแฟลชไดรฟ์สำหรับลง Windows สิบ แล้วก็ลง Windows สิบเอ็ด หรือว่าจะเป็น Microsoft สามหกห้า เนี่ยสามารถสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปสั่งซื้อสินค้าได้ที่ Line Shopping เลยนะครับผมหรือสามารถกดลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์ขายของของช่อง Team Life ได้นะครับมาเราพูดถึงคลิปวันนี้ดีกว่าคลิปวันนี้ก็จะมาเรียนรู้ในส่วนของตัว Microsoft List นะครับผมในตัว Microsoft สามหกห้านะผมซึ่งถ้าใครยังไม่รู้จักเนี่ยว่า Microsoft List เนี่ยมันคืออะไรสามารถย้อนกลับไปดูได้ใน playlist ตัว Microsoft สามหกห้าเนี่ยผม Project Microsoft สามหกห้า ได้เนาะใน playlist ของช่อง Team Life ได้นะผมผมจะสอนไว้อยู่ว่าการเริ่มต้นใช้งาน Microsoft List เนี่ยทำยังไงนะผมแล้วก็เราต้องมีอะไรบ้างเราถึงจะใช้งานตัว Microsoft List ได้นะผมวันนี้เราจะมายกตัวอย่างนะผมในการทำให้ตัว Microsoft List เนี่ยมันแสดงเป็นสีเนาะอย่างที่ผมบอกต้นคลิปว่าก่อนมันหมดสัญญา สามสิบ วันเนี่ยให้มันเป็นสีนี้ก่อนมันกดสัญญา หกสิบ วันให้มันเป็นสีนี้นะผมจากที่เราเก็บข้อมูลไว้ใน Excel เนี่ยจะเป็นประมาณนี้มีบริษัท A B C นะผมแล้วก็วันเริ่มสัญญาแล้วก็วันครบสัญญา แล้วก็จะมีวันหมดสัญญา สามสิบ วันหรือว่า หกสิบ วันหรือว่า เก้าสิบ วันเนี่ยอยู่ในนั้นด้วยนะผมซึ่งสามารถเอามาใช้ปรับได้หลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นวันเกิด หรือว่าอาจจะเป็นวันครบอายุของสินค้าอย่างนี้ก็ได้นะผมแต่ว่าอันนี้ผมจะยกตัวอย่างการวันเริ่มสัญญาแล้วก็วันครบสัญญามาแล้วกันเนาะในที่นี้เราจะเอาเข้ามาใส่ใน Microsoft List นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มสร้างตัว Microsoft List กันเลยนะโอเคเราก็จะมา new list ขึ้นมาเนาะเป็น blank list แล้วกันตั้งชื่อว่า วันครบสัญญา แล้วกันวันครบสัญญาบริษัท อันนี้ถ้าใครทำเป็นแล้วก็สามารถกรอข้ามไปได้เลยเนาะอันนี้ผมจะพยายามทำให้มันใหม่ที่สุดนะผมเพื่อนๆจะได้เรียนรู้ตามไปด้วยนะผมผมลืมบอกนะตัว Microsoft List อยู่ตรงนี้นะผมเนี่ยแล้วก็จะมี Microsoft List โผล่ขึ้นมา ถ้าไม่มีเนี่ยสามารถกด All App ตรงนี้เลื่อนหาได้จะมี Microsoft List อยู่ ถ้าใครใช้ plan ที่เป็น Microsoft สามหกห้า Business Basic เนี่ยขึ้นไปเนี่ยก็จะมีตัว Microsoft List เข้ามาให้ใช้นะผมแล้วก็คลิกเข้าไปปุ๊บก็จะมีหน้าต่างตรงนี้เด้งขึ้นมาเนาะเราก็จะมา new list ใหม่ขึ้นมาเลย กด blank list นะครับผมแล้วก็ ผมก็ copy แล้วก็วางไปเลยเนาะวันครบสัญญาบริษัทอ่าเอาเป็นสีแดงแล้วกัน แล้วก็ตั้งเป็นอันนี้แล้วกันรูปปฏิทินนะผม เอาอยู่ใน My List ของเรานะครับผมกด create ขึ้นมาก็จะได้ Microsoft List ประมาณนี้นะผมอ่าเรามีคอลัมน์อะไรบ้างอ่าบริษัทวันเริ่มสัญญาแล้วก็วันครบสัญญานะครับผม แล้วก็ระยะเวลาคงเหลือเนาะก่อนจะหมดสัญญาว่ากี่วันนะผมเราก็จะเอาคอลัมน์แรกตรงนี้ rename ไปเลย เป็นชื่อบริษัทแล้วกัน ชื่อบริษัทหรือว่าบริษัทเฉยๆก็ได้นะก็แล้วแต่ผมก็เซฟไป อันนี้เป็นชื่อบริษัทนะผมแล้วก็ในส่วนของวันเริ่มสัญญา add เป็น date นะผม date time เป็นวันเริ่มสัญญา สัญญา ตึ๊บแล้วก็กดเซฟไป ได้มาแล้วชื่อบริษัทแล้วก็มาเริ่มสัญญา แล้วก็ต่อมาก็ add เป็น วันครบสัญญา วันครบสัญญากดเซฟไปนะผมแล้วก็ อันสุดท้ายเนี่ยเอาไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวพา add ทีหลังนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรา เรามากรอกข้อมูลบริษัทให้ครบก่อนก่อนดีกว่านะครับผม สมมติ new ขึ้นมา อันดับแรกเนาะบริษัท A บริษัท A ไปดูข้อมูลเก่าวันเริ่มสัญญาวันที่ยี่สิบเดือนหนึ่ง สองห้าหกสี่วันครบสัญญาก็คือหนึ่งปียี่สิบเดือนหนึ่ง สองห้าหกห้านะผมเราก็จะพิมพ์ไป หรือว่าใครถนัดเลือกแบบนี้ก็ได้นะเนี่ยเลือกแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าผมถนัดพิมพ์แล้วกันเป็นยี่สิบ slash เดือนหนึ่ง สองห้า หกสี่แล้วกัน copy มาแล้วก็มาวางในนี้ เป็นเดือนหนึ่ง สองห้าหกห้านะครับผมแล้วก็กดเซฟไปนะครับผม บริษัทที่เหลือสองอันเนี่ยก็กด new ขึ้นมาแล้วก็ B บริษัท B วันเริ่มสัญญาเท่าไหร่ ยี่สิบเดือนสอง สองห้าหกสี่ครบสัญญาก็คือ ยี่สิบเดือนสอง สองห้าหกห้านะผม ก็กดเซฟไป บริษัทที่สามบริษัท C ไปก๊อปมาก็ได้ ตึง มาใส่ ใส่แล้วเปลี่ยนเป็นหกห้านะผม แค่นี้เราก็จะได้ข้อมูลของบริษัทที่เรามีอยู่นะผมถ้าใครมีมีคอลัมน์มากกว่านี้ก็สามารถเพิ่มได้นะอันนี้ผมจะ add มาเป็นตัวอย่างเฉยๆเนาะแต่ว่าคลิปนี้ผมจะทำแบบละเอียดมากเลยว่ามีคอลัมน์อะไรบ้างที่เราสามารถเพิ่มได้สามารถย้อนกลับไปดูได้นะผม ตอนนี้เรามีคอลัมน์ครบแล้วชื่อบริษัทวันที่เริ่มสัญญาวันที่ครบสัญญาต่อมาเราจะเอาคอลัมน์ที่มันคำนวณว่า จากวันที่เริ่มสัญญาจนถึงวันที่ครบสัญญาเนี่ยเหลือกี่วันนะผมเหลือกี่วันนับจากวันปัจจุบันนะผมนับจากวันปัจจุบัน เราก็จะ มาเอาคอลัมน์นี้โผล่ขึ้นมาเนาะเราจะไม่ได้ add ตรงๆแบบนี้นะผมเราจะมาที่ฟันเฟืองตัวนี้นะผมฟันเฟืองตัวนี้แล้วกดที่ list setting ครับผม list setting กดเข้าไปครับผม มันก็จะขึ้นหน้าต่างตรงนี้โผล่ขึ้นมาผมขอย่ออันนี้ก่อน ปึ้งครับผมอพอขึ้นหน้าต่างตรงนี้โผล่ขึ้นมาแล้วปุ๊บสังเกตว่าจะมีคำว่า create column ตรงนี้นะผมให้เรากด create column นะครับผม create column ปุ๊บ แล้วตั้งชื่อคอลัมน์ตามที่เราต้องการเนาะผมตั้งชื่อว่าเป็น สัญญาคงเหลือ คงเหลือแล้วกัน สัญญาคงเหลือ แล้วก็ slash วันนะครับผมไม่รู้ว่าใช้ slash ได้หรือเปล่าเนาะ ก็ตามนี้แล้วกัน แล้วก็มาติ๊กตรงคำว่า calculate นะผม calculate ตรงนี้นะครับผม ได้ชื่อปุ๊บมาติ๊กที่ calculate นะผมเราก็จะมาคำนวณกันนะครับผม พิมพ์คำว่าเท่ากับครับผม เท่ากับ แล้วก็เขาก็จะดึงคอลัมน์ที่เรามีอยู่เมื่อกี้เนาะก็จะมี title เนี้ย name วันครบสัญญาวันเริ่มสัญญาแล้วก็เนี่ยมีแค่นี้มีวันครบสัญญาแล้วก็วันเริ่มสัญญาเนี่ยเราก็เอา วันที่ครบสัญญาแล้วกัน วันครบสัญญานะผม ดับเบิลคลิกเข้าไป วันครบสัญญา ลบด้วย today นะผม today พิมพ์คำว่า today เหมือน Excel เลย today แล้วก็วงเล็บปิดนะครับผม เอาวันครบสัญญาเนี่ยมาลบกับวันปัจจุบันก็จะได้วันที่คงเหลือสัญญาว่ากี่วันมันถึงจะหมดสัญญานะผมแล้วก็พอพิมพ์เสร็จแล้วปุ๊บให้มาติ๊กที่ number ตรงนี้นะผม number ครับผมอพอติ๊กเสร็จแล้วปุ๊บเลื่อนลงมาข้างล่างนิดนึงครับผมจะเห็นคำว่าโอเคกดโอเคได้เลยครับผม รอมันเซฟแป๊บนึงอันนี้ถือว่าเป็นเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็กลับไปที่ list ของเราก็มากดตรงนี้แล้วก็เข้าไปที่ list ครับผม list ผมหายไปไหนอ่ะกด my list นะครับผมอ่ามีมาแล้ว list ไงคือวันครบสัญญาเป็น list ของเราที่เราสร้างเมื่อกี้นะผมกดเข้าไป อ่าสังเกตว่าอ่าสัญญาคงเหลือต่อวันเนี่ยเห็นไหม มันคำนวณมาให้เราว่าจากวันที่เริ่มสัญญาของบริษัท A เนี่ยอ่ายี่สิบเนี่ยถึงหกสิบห้าเนี่ยคงเหลือยี่สิบห้าวันก็คืออีกยี่สิบห้าวันเนี่ยสัญญาเนี่ยมันจะหมดอายุแล้วนะผมบริษัทที่สองบริษัท B เนี่ยอีกห้าสิบหกวันสัญญาจะหมดอายุแล้วบริษัท C อีกแปดสิบสี่วันสัญญาหมดจะหมดอายุแล้วนะครับผม ทีนี้เราไม่อยากมาดู เวลาตรงนี้ไงเราไม่อยากมาดูไอ้เลขตรงเนี้ยเผื่อมันมีประมาณร้อยคอลัมน์เอ้ยร้อยร้อย row อย่างเงี้ยร้อยแถวเงี้ยเราจะดูลำบากนะผมเราจะมาเซตเลยว่าเอ้ย step แรกครับผม step แรกอ่าโอเคให้เรามาที่มุมขวาครับผมมุมขวาคำว่า all item นะครับผมอ่ากดเข้าไปแล้วก็กด format current view นะผม อ่าแล้วก็มาที่อ่า conditional formatting นะผมเลือก manage rule ตรงนี้นะผมกดเข้าไปเลยนะผมแล้วก็จะมีอ่าอันแรกเนี่ยเงื่อนไขแรกให้เราให้เราทำเนาะให้เรามาที่ปุ่มสามปุ่มตรงนี้นะผมเลือกเป็น edit rule นะครับผมแล้วก็เข้ามาตรงนี้ก็คือเราจะมาเช็คเงื่อนไขกันเนาะก็คือ if ถ้า อ่าถ้าสัญญาคงเหลือต่อวันเนี่ยปุ๊บอ่า มีค่าระหว่าง between ก็คือระหว่างนะผมมันก็จะมีให้ให้เราเลือกเนาะ equal ก็คือเท่ากับ อ่า not ก็คือไม่เท่ากับ หรือว่ามากกว่าน้อยกว่าอย่างเงี้ยให้เราเลือก แต่ว่าผมจะมาใช้ในส่วนของ between แล้วกันนะ between อ่าถ้าสัญญาคงเหลือตรงนี้มีค่าระหว่างหนึ่งถึงสามสิบนะครับผมให้เปลี่ยนสี list row หรือว่าแถวตรงเนี้ยเป็นสีแดงนะผมเนี่ย พอเลือกไปปุ๊บกด save ไปปุ๊บอ่าเห็นไหมไอ้ตรงยี่สิบห้าตรงเนี้ยมันก็จะเป็นมันก็จะเป็นสีแดงเนาะเพราะว่าสัญญามันคงเหลือหนึ่งถึงสามสิบวันนะผมอ่าต่อมากดกลับไปครับผมหรือว่าเราใส่เงื่อนไขเพิ่มก็ได้นะอันนี้เงื่อนไขแรกครับผมหนึ่งถึงสามสิบวันเป็นสีแดงเงื่อนไขที่สอง if อ่าสัญญาคงเหลือ อ่าเลือกเป็น between อยู่ในระหว่าง สามสิบ วันถึง หกสิบ วัน ให้เซตเป็นสีเหลืองแบบนี้ กดเซฟไป ตัวนี้คอลัมน์นี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วเห็นไหมแล้วกดกลับไป หรืออยากใส่คอลัมน์มากกว่า เก้าสิบ วันก็ได้อ่าหกสิบถึงเก้าสิบ วันอย่างเงี้ยแต่ว่าแล้วแต่คนจะใส่เนาะในที่นี้ผมคิดว่ามันมันไม่น่าจะใช้หรอกไอ้เก้าสิบ วันเนี่ยมันน่าจะน่าเราน่าจะมีเวลาเตรียมตัวอยู่ในการต่อสัญญานะผมก็จะเอาประมาณ หกสิบถึงสามสิบ วันแล้วกัน แล้วกดปิดไปนะผมมันก็จะเซตเป็น auto เลยนะสมมติผมมีบริษัท D ข้างในอีกบริษัทหนึ่งนะผม บริษัท D อ่าวันที่เริ่มสัญญาสมมติเป็น วันนี้ ยี่สิบหก สองห้าหกสี่เนี่ย วันที่จะครบสัญญาเป็น สักประมาณมกราสองห้าหกห้า เอาเป็นประมาณ สามสิบถึงหกสิบ วันแล้วกันนะประมาณวันที่สิบสองแล้วกันอ่ะ น่าจะประมาณ หกสิบ วันได้เนาะหลังจากนี้นะผมนับจากนี้ไปจนถึง วันที่ สิบสอง เดือนสอง สองห้าหกห้าเนาะเพื่อนๆคิดว่ามันจะเปลี่ยนเป็นสีอะไร อ่าหกสิบ วันเปลี่ยนเป็นสีอะไรอ่าสีเหลืองนะผมถูกต้องแล้วกดเซฟไป ปึ๊บเห็นไหม มันอยู่ในระหว่าง สามสิบถึงหกสิบ วันมันก็จะกลายเป็นสีเหลืองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการเซตอ่า view color ในส่วนของ Microsoft List นะผมแต่ว่ามันยังมีข้อเสียอยู่เนาะผมต้องย้ำนะผมว่า Microsoft List เนี่ยยังมีข้อเสียอยู่คือ มันไม่คำนวณเวลาให้เรา real time นะครับผม คือสมมติถ้าพรุ่งนี้ไปเนี่ยไอ้ตรงเลขตรงนี้มันก็ยังจะเป็นเหมือนเดิมมันไม่คำนวณไปลบ today ให้เราเหมือนเดิมเนาะเราต้องไปทำการเหมือนกับการทำให้มัน active อะถ้าเป็น Excel อย่างเงี้ยมันมันสามารถมันสามารถคำนวณให้เราได้เลยนะสมมติวันนี้เป็นวันที่วันที่หนึ่งนะผ่านไปประมาณห้าวันอย่างเงี้ยเรากลับมาดูอันนี้เอ้ยมันก็ยังเป็นเลขสิบ ยี่สิบห้าอยู่นะครับผม เราสามารถไป active มันนะไปบังคับให้มัน active ให้มันเปลี่ยนเลขได้นะผมก็คือไปที่ Microsoft List Setting ตรงนี้อ่า เลือกเป็น List Setting เหมือนเดิมนะครับผม อ่า แล้วก็ มาที่คอลัมน์ตรงนี้ครับผมเลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยจะเห็นคำว่าสัญญาคงเหลือตรงนี้มามาคลิกเลยคลิกเข้าไปนะครับผม อันนี้กรณีกรณีที่สัญญาคงเหลือเนี่ยมันไม่อัปเดตเนาะให้เรามาทำการลบอ่าเปลี่ยนก็ได้เปลี่ยนแค่ตรงนี้เปลี่ยนตรงนี้ออกนะผมเปลี่ยนตรงนี้ออกอ่า เป็นวันครบสัญญาเนี่ยออกแล้วก็เปลี่ยนให้มันเป็นวันเริ่มสัญญาแล้วกันแทนนะผม เอาวันเริ่มสัญญามาลบนะผมเอาวันเริ่มสัญญามาลบ ตึ๊บอ่า ปึ๊บแล้วก็กดเซฟไปนะผมกดโอเคไป ปึ๊บ อ่ารอมาคำนวณเสร็จสิ้นปุ๊บพอมันคำนวณเสร็จสิ้นปุ๊บเนี่ยเราก็เข้าไปใน Microsoft List ใหม่นะผม อ่าแล้วก็มามา list ของเราเหมือนเดิม สังเกตว่าเห็นไหม ไอ้สัญญาตรงนี้มันจะเปลี่ยนแล้วเพราะว่ามันมันลบผิดนะผมเราก็ไปทำกลับเหมือนเดิมครับผมไป list setting เหมือนเดิมซึ่งอันนี้คือข้อเสียมันนะหรือว่าผมไม่รู้สูตรไม่รู้ว่ามันทำยังไงนะผมแต่ว่าอันนี้ผมยังหาวิธีไม่ได้นะวิธีแก้ก็คือคือมันไม่ยอม active ตามวันวันจริงอะวัน today วันนี้ คือมันจะยี่สิบห้าตลอดเลยจนกว่าเราจะไปอัปเดตมันนะผม อ่าเราก็กลับไปเหมือนเดิมครับผมสัญญาคงเหลือ อ่าเปลี่ยนก็ได้ เท่ากับเหมือนเดิม อ่าลบ วันครบสัญญา ลบ today นะครับผม today วงเล็บปิดนะครับผม ก็กดโอเคไปนะครับผม รอแป๊บหนึ่งครับผม แค่นี้ครับผมเรากลับไป list เหมือนเดิม กลับไป list เราเหมือนเดิมนะผมกด list ไป เท่านี้ครับผมเวลาเนี่ยก็จะกลับมาเหมือนเดิมแล้วคือเหมือนเป็นการบังคับให้มัน active ในณขณะนั้นน่ะ คือตรงเนี้ยถ้ามัน ยี่สิบห้า ไปผ่านไปมาห้าวันเนี่ยมันก็ยัง ยี่สิบห้า อยู่ อันนี้เป็นวิธีแก้นะเป็นวิธีแก้เราอาจจะต้องเสียเวลามาทำ routine แบบนี้ก็ได้นะผมแต่ว่ามันยังมีวิธีอีกวิธีหนึ่งอยู่คือ set mail อันนี้แม่นแน่นอน set mail ก็คือ ให้มันส่งเมลหาเราถ้าสมมติมันจับได้ว่า อันเนี้ยจะไปเช็คจากวันที่จริงๆเลยนะสมมติวันครบสัญญาอย่างเงี้ย มันจะไปเช็ควันที่วันครบสัญญาจริงเลยว่าถ้ามันครบสัญญาก่อนหมดสัญญาประมาณหกสิบวันหรือว่าสามสิบวันหรือว่าเก้าสิบวันเนี่ยให้มันส่ง Email ไปหาเราเลยอันเนี้ยจะเป็นการทำให้เรารู้ล่วงหน้าแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะผมจะเป็นการส่ง Email ไปหาเราเลยก่อนสามสิบวันหมดอายุเราสามารถเลือกได้ก่อนเจ็ดวันก็ได้สามสิบวันก็ได้หกสิบวันก็ได้ผมจะมาสอนใน session ถัดไปแล้วกันเนาะ ใครที่อยากดูก็ฝากกดติดตามไว้เลยแล้วกันนะครับผมในการตั้งค่าให้ Microsoft List เนี่ยส่ง Email ไปหาเรา ในระหว่างสัญญาก่อนมันจะหมดสัญญานะครับผมเราจะได้รู้นะผมว่าอะไรจะหมดสัญญาหรืออะไรจะครบอายุหรือจะครบวันเกิดใครอย่างเงี้ยเราจะได้รู้นะผมอันนี้ก็ทำเป็นแนวทางในการ view color เฉยๆดูเป็นวิวแบบสีเฉยๆเนาะว่าเผื่อเราจะได้ ดูได้ง่ายขึ้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมลองไปทำดูครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเมื่อเนาะใครติดปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคยครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ